มาที่หนึ่งเรื่องราวกันบ้างค่ะสำหรับคนนี้จะมีข่าวดีหรือเปล่านะคะเพราะว่าหลังจากที่ได้เลิกลากับอดีตแฟนไปนะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้คุณอั้มพัชราภาทำให้หลายคนจับตามองแล้วว่าเอ๊ะที่ถ่ายภาพกับหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยคนนี้จะเป็นว่าที่หวานใจคนใหม่หรือเปล่าเจ้าของช่อดอกไม้ที่เขามีมาให้กันนี้นะคะเรื่องราวนี้ค่ะเกิดขึ้นนะคะเมื่อแฟนเพจนะคะก็มีการออกมาเผยนะคะภาพของคุณอั้มพัชราภาค่ะกับหนุ่มหล่อเจ้าของดอกไม้หลังคนแห่เชียร์ให้สานต่อส่องสัมพันธ์ว่าเอ๊ะคู่นี้มีลุ้นไหมเอ๊ะหรือยังไงนะคะเล่นเอาชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับของซุปตาตัวแม่อย่างคุณอั้มพัชราภาเนี่ยถึงกับต้องคนเนี่ยต้องจับตามองกันเป็นแถวนะคะหลังจากมีภาพความใกล้ชิดของสาวอั้มกับหนุ่มหล่อหน้าหวานแถมเจ้าของช่อดอกไม้ที่มอบให้วันวาเลนไทน์กับสาวอ้ำอีกด้วยนะคะจนหลายคนอยากรู้เอ๊ะหนุ่มคนนี้เป็นใครอะไรยังไงเพราะว่าไม่เคยเห็นอยู่ในแก๊งเพื่อนของเจ้าตัวเลยก็เลยอดลุ้นไม่ได้เลยนะวันนี้จะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณอ้ำหรือเปล่าล่าสุดค่ะแฟนคลับของคุณอั้มพัชราภานะคะก็ได้โพสต์ในแฟนเพจนะคะออกมาเฉลยแล้วว่าหนุ่มคนดังกล่าวนั้นเนี่ยเป็นใครมีสถานะอะไรนะคะก็แฟนเพจเนี่ยได้เผยนะคะบอกว่ามีคนถามเข้ามาเยอะว่าหนุ่มข้างพี่อ้ำคนนี้เป็นใครเป็นเพื่อนในกลุ่มเฉยๆนะก็คือคุณนินชรินนะคะขออภัยค่ะคุณนินชนินค่ะคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักธุรกิจหนุ่มทายาทพันล้านนะคะผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าอุตสาหกรรมแล้วก็เป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยานั่นเองนะคะงานนี้เล่นเอาแฟนๆก็เข้ามาชมกันเป็นแถวเลยโอ้โหหล่อไม่เบาเลยนะคะบาง้รายก็ยังแอบเชียร์ให้เลื่อนสถานะมากกว่าเพื่อนด้วยส่วนจะมีหวังไหมก็ต้องติดตามกันไปจ้า
ค่ะ อื ม ค่ะ <laughs> เออ ค่ะ โอ อุ๊ย
นะคะ วันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นไม่ธรรมดานะดีกรี
อาจจะแบบว่าค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่า
นั่นนะสิเพราะว่าคนนี้ไม่ค่อยได้เจอในกลุ่มแก๊งของคุณอ้ำเท่าไหร่นะคะคนนี้ก็เป็นหนุ่มใหม่ที่เข้ามาก็ไม่แน่เหมือนกันก็ต้องรอ้ติดตามกันต่อไปสิคะแม่
โอ้ โอ ใช่ค่ะ